สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำกุ้งมะขาม กุ้งมะขามให้ดูนะคะ กุ้งมะขาม เนี่ยค่ะ กุ้งมะขาม ก็มีกุ้ง นี่ค่ะกุ้ง มีกุ้งตัดหัวแล้วก็เอาไส้มันออกนะขี้มันออกนั่นแหละ กุ้ง แล้วก็มีกระเทียม มีกระเทียม กระเทียมสับนะคะนี่กระเทียมสับ กระเทียมสับแล้วก็มี น้ำมะขาม นี่น้ำมะขามนะคะแช่น้ำร้อนน้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามแล้วก็มี น้ำมะนาว เห็นไหมคะน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวใส่นิดเดียวให้มีรสชาติมะขามมันไม่ค่อยเปรี้ยว แล้วมีพวกซอสที่ว่าจะ เดี๋ยวจะทำใส่ กุ้งนะคะ มีน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะแล้วแต่นะดูปริมาณของกุ้ง มีน้ำมันหอยมีน้ำตาลมีน้ำปลาแล้วก็มี ผงรสดีแล้วก็ เนี่ยค่ะ ผงรสดีแล้วก็มีซีอิ๊วขาว เนี่ย ผสมกันแล้วนะคะมีเนี่ยผสมกันแล้ว แกนหยิดไว้โชเจอาซัมแฮ อาซัมแฮตรงกิมหนาวว่าเจเดว่าลูกหัว อาซัมแฮค่ะอาซัมแฮ อาซัมแฮอูแฮ อูดังอ่ะอูดังอาซัมแฮ อูส้นเผา อูสุยกำสุยกำชุย อาซัมโกอาซัมโกยัง แอหยวชุยอ่ะชิมอาซัมโก อาซัมโกชุยอ่ะ ก็อูเจเลไอซอส ซอสจีรัม เจซอส อู หูหลอเสียมหูหลอเสียมหูหลอแห่ถึง แห่เจเลรสดีรสดีเสียมรสดีรู้รังใจอ่ะเนาะเจเลจิจ้อง รสดีแล้วก็อู เจเลเต่าอิ๋ว แปะเต่าอิ๋วอ่ะ แปะเต่าอิ๋วนะก็อูหลอก็แห่หูหลอ เจว่าชำที่ไหลบินกันแล้ว ใส่ตรงนี้หมดเลย เริ่มต้นนะคะใส่น้ำมันค่ะ เห็นไหมคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันเอาผัดกุ้งให้แห้งก่อนนะคะ น้ำมัน ใส่ไม่ต้องเยอะใส่นิดเดียว ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ เอาลูกโจตัวลูกเอารังหัวล่ะ เอาตำแห กุ้ง ใส่กระเทียม ดูลูกสาว ดูข้าวไอ้ยูลัมโบใส่น้ำมันอีกนิดนึงไม่พอ ใส่กระเทียมผัดให้หอมนะคะกระเทียม ผัดให้หอมแล้วก็ใส่กุ้ง มันเหลืองนิดหน่อยแล้วใช่ไหมคะเนี่ยมันเหลืองนิดหน่อยแล้วก็ใส่กุ้ง เนี่ยใส่กุ้งแล้วก็ผัด ให้มันหอมแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นนะคะแล้วก็ทำน้ำซุป ทำน้ำราดน้ำอาซัมจุ้ยอ่ะ เนี่ยผัดให้สุกนิดหน่อย ยังไม่สุก ผัดกุ้งให้สุกนะคะ สุกพอดีแบบนี้ไม่ต้องสุกเยอะนะคะ พอดี นี่ค่ะ โอเค กุ้งสุกแบบนี้แล้วนะคะ ก็ปิดไฟ ปิดไฟเราก็ใส่จานไว้ ใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วมาทำน้ำซุป น้ำที่ว่าเรา <coughs> อยู่ sorry น้ำที่ว่าเราใส่เมื่อกี้เราใส่ไว้ก่อน ใส่น้ำแล้วก่อนเดี๋ยวเปิดไฟใช่ไหม ใส่น้ำก่อนแล้วก็เปิดไฟ ถ้าเปิดไฟเดี๋ยวมันก็ไหม้หมดเลย ใส่น้ำก่อน อาซัมจุ้ย เปิดไฟค่ะ เปิดคนๆให้มันแห้งหน่อยแล้วก็ใส่กุ้ง นี่ค่ะ ชิมรสดู ดูนาที ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง ใส่เกลืออีกนิดนึง ไม่รสชาติไม่ค่อยกลมกล่อม นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว ใส่นิดเดียวก่อนนะคะ แล้วชิมรส ใส่น้ำมะนาวแล้วก็ชิมรสนะคะ ชิมรสแล้วก็ใส่กุ้งได้เลย เต้าเจี้ยว น้ำแห้งแล้วก็ใส่กุ้ง ใส่กุ้งลงไป นี่ค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ กุ้งมะขาม กุ้งมะขาม โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นิยาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ กุ้งมะขามนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ